เอาจังหวะแล้วลงมาหนึ่งสเปรย์กอนโซ่จะซ้ำกอนโซ่ซ้ำอาเบลี่เรียบร้อยแล้วดับดับจากกอนโซ่มุมนี้กอนโซ่นอนตก
เฮ้ย โอ้โห เอ้า
กอนโซ่น็อกสามไม่ไหวแล้วโอ้โห
โอ้โห เป็นเฮ้ย เขาเอ้ยเอาจีนาย
อุ้ยแล้วจีนายพาราบอยแล้วน้องบอยไปโดนจีนายคอครับโอ้โหอันนี้
เรียบ
โอ้แล้วขึ้นสโคปมาสักซี่กดตรงนี้อยู่แล้วดูครับมีการสับแล้วอ่าแล้วผู้ชมครับ
โอ้ยที่มาชน
โดดมาแล้ว
โอ้สเปรย์มาเรียบร้อยครับเทกันไปคนละหนึ่งน้อง
แล้วรถจะชนไหลไอ้ออกสายสเปรย์ตามมาชนไปหนึ่งคุณผู้ชมครับได้คิวเวลพาวเวอร์
ไอเออ โอ้โห หนึ่งคิวครับผมเหลือเอา
ลืมลืมลืมเอ้า แล้วจั่วมาดีตรงนี้ขึ้นสกอร์มาสักซี่ตรงนี้สิบสี่เรียบร้อยครับผู้ชม
เอา
อ้าวผู้ชมครับเกมแรกอย่างเป็นทางการเหมือนจะมาคุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมครับ
มาดิหู
Erangel กับ map รอบชิงแชมป์โลกนะตรงนี้
ดูเครื่องบินนะพี่ดิว
ครับผม
ออกสตาร์ทแล้วครับ
โอ้ระเบิดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคฮะ
ครับผม มาครับโอ้ตื่นเต้นนะจริงๆอ้าวเรามีแค่เครื่องบินตรงนี้นะฮะไปไหนต่อเครื่องบินโหล เหลือเชื่อกว่านี้อ่ะดูผู้ชมครับมาครับเกมแรกจะเป็นทางการครับ PUBG Mobile Global Championship ผู้ชมครับ รอบชิงชนะเลิศผู้ชมฮะโอ้ลาเครื่องบินครับจากสตอเบอร์ลงที่ Military Base ผู้ชมครับ
นะครับ
ใช่ฮะ
ในรอบ league stage ตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
วง
โอ้ทางใครก็ทางมันนะที่ว่าวงไม่เอาใครเลยลายนี้
โอ้ผมถามจริงเหรอฮะผู้ชม
ต้องครับเกมแรกตัดมาก็งานเข้าแล้ววงแล้วดูแต่ภาพนี้ครับผู้ชมครับทีโพชิงกิครับ อาร์ อาร์ คิว อาร์เจน่าจากประเทศไทยกี้ครับเกมแรกอย่างเป็นทางการผู้ชมครับ
ใช่ครับผม อาคิวเทน่าครับผมถือว่าเป็น position ที่ลงมาฟาร์มแล้วสามารถเข้าวงได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยครับยิ่งเล่นไวเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งดีเพราะเขาจะได้เลือกพื้นที่เล่นก่อนครับ
ครับ ต้อง
วันนี้ส่งมาเป็น ดี ทู อี ครับเอิร์นนี่ศูนย์เจ็ดครับ เบียร์ สิบเอ็ดและ จี ไนน์ ครับผม
ต้องครับ
ก็เรายังมีโอกาสได้เห็นซีเนียร์นะต้องรอดูว่าจะได้ลงมาเล่นหรือเปล่าครับกับรูปแบบแผนที่เปลี่ยนไปครับฟุตบอล
เออ ครับผม โอ้แล้วโอ้โห อาร์ คิว ออกจากโพชิกิไวมากคุณเฟรมผู้ชมฮะ
นี่ฮะแล้วก็มาเล่นที่เขาปีศาจหูตรงข้ามเป็นอัลฟาเซเว่นเซนาเทซ่าใช่ครับผมเฮ้ย เขาเอ้ยเอาจีนาย
อุ้ยแล้วจีนายพาราบอย
เรียบ
น้องบอยไปโดนจีนายคอครับโอ้โหอันนี้บอกกูขอกูขอนี้ผู้ชม
โอ้โหเอาเลยเหรอ
แล้วคิงอุ้ยแล้วคิงจะมาซ้ำ นะครับ
ตามทำไมชุบ
อ๋อโทษทีโทษทีครับช่วยกัน
แหมคุณเล่นมุกนี่ผมแก้ทันนะ
ดีครับอุ้ยแล้วคิงขับผ่านแล้วดีจูอีเข้าทิมเลยหรือเปล่า
ตรงนี้ เฮ้ยเอาเรื่อง aggressive จัด
แล้วตัดภาพ มาตรงนี้ดีทูอีดีทูอีวนวนรถทีหนึ่งครับขับกินลมหรือยังไงดีทูอีเฮ้ย
โอ้โห
แล้วขึ้นสะกบมาคิงครับยิงได้ไปก่อน
แต่ว่าชุบตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับว่าคิงฮะ โอ้โห
พูดแล้วเหมือนไม่ครับอย่าลืมว่านักแข่งเราไม่เห็นว่าเป็นใครล้มนะ
อย่าลืมเหมือนเดิม
ถูกต้องครับบอกเลยว่าตรงนี้ไม่เห็นชื่อนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพื่อนกันไม่มี
ไม่มีฮะ
นะครับบอกเลยว่าไม่รู้ว่าด็อกใครได้ตรงนี้ท่านผู้ชม
คือ เขาจะเห็นเป็น player หนึ่งทีมสองอะไรพวกนี้
หนึ่งสองสามสี่แล้วดูครับขึ้นสะกบเป็นจีนายด้านหน้าเป็นจิมมี่ อุ้ยแล้วเป็นนี่ครับจิมมี่พาเซแบงค์อุ้ยเข้าไปหนึ่ง
โอ้โห เฮ้ย แม่สแปมอยู่วะจีนาย
ครับผม อีเข้าควันครับอีเข้าควันอุ้ยหนึ่งตัวที่สองตัวที่สามขาดที่สองเปิดโอ้โหจีนายบอกแล้วไม่เม้มปากยิงผู้ชมเมื่อกี้
โอ้ยโดน โดนอีก โดนอีก โอ้โหแล้วพาราบอยขึ้นมาปั๊ม first aid ขึ้นมาจิมมี่ต้องปั๊มเลือดด้วยเลยครับ
ต้องครับ
โอ้เขามีตัวล็อกอยู่นะคิงไกลๆครับผม
ปันยิงครับไปล็อกมุมเขาเนี่ยไม่ได้สวนสักเม็ดสักเม็ดผู้ชมแล้วดู
ใช่เฮ้ยแล้วเอาเอา
เราเฮ้ยแล้ว
แม่ไม่ได้ฮะจีนาย
มา จุ่มฮุกเพิ่มครับ
โอ้โหไฟไล่แล้วขึ้นรถหนีเลยครับโนวา
แล้ว รถรถอัดสามอัดสามอัดสามมาที่จีนายปล่อยไปก่อนผู้ชมฮะ
โอ้โหเกือบเป็นคิวแรกของ อาร์ คิว เทน่าครับผม
จังหวะไปเจอด่านครับบักกี้ของพาราบอยเมื่อกี้เหมือนจะ
อืม บูโซนอยู่ทีมเดียวครับ
ต้องบอกว่าพาวเวอร์ไลน์ที่เขาเข้าค่อนข้างโล่งเพราะว่าด้านในเนี่ยขยับแล้วแล้วดูตัดมาเหลี่ยมนี้ บี ซี อาร์ กับ อาร์ คิว ทีน่าละ เอาไหมแล้วดู
เฮ้ยเอา
จอดราวแล้วคือชุดบักซี่ขึ้นสกอร์มาแล้วต้องหลบก่อนผมไก่
โอ้แล้วข้างหน้าเป็นแอโร่วูฟเลนาเล่ครับเหมือนจะมูออกไปแล้วครับซักซี่ใช้มุมนี้ปาดมาได้ไหมเออร์นี่หลบหลังหินไปก่อน
สี่
smoke โปมาหนึ่งลูกเออร์นี่โดนกดมาเหลือ สามสิบ เอช พี ครับ
แล้วขึ้นประกอบมาซักซี่กดตรงนี้อยู่แล้วดูครับมีการสับปืนมานี่รอจังหวะอยู่แล้วรถมาติดอยู่หลังหินแล้วดูครับเนตจากกรุงจาการ์ตาถึงหรือเปล่า
โอ้แต่ว่ายังดีที่เออร์นี่วิ่งหนีกลับไปแล้วครับผมเบียร์สิบเอ็ดด้วยครับ
โอ้โหแล้วดูครับถอยจังหวะนี้ครับมีเพื่อนวงการเป็นจีนาทีทีครับยิงคอสข้ามมาเรื่อยๆตรงนี้แล้วดู
โอ้โห
โอ้โหมาจอดกันเหลี่ยมนี้ดูคอสวงไกลครึ่งหลอดแล้วฝั่งหนึ่ง
ต้องบอกเลยว่ามุมนี้ บี ที อาร์ ได้เปรียบกว่า อาร์ คิว นะครับ
ต้องครับ
โอ้เดี๋ยวยืนยืนสามคนด้วยฮะแล้วขึ้น red dot มาจังหวะนี้ยังไงครับซักซี่ ตอนนี้ blue zone phase ที่สองกำลังจะเริ่มเดินแล้วครับผมโห smoke ยาวๆเลยครับไม่เสียดาย
จริงครับโอ้โห
smoke ถือว่าดีฮะแบบนี้
ปู smoke wall แล้วดูครับจังหวะนี้ครับซักซี่พยายามหาช่องเดี๋ยวดูบีสิบเอ็ดเดินหนึ่งปั๊บจนได้ โอ้โหนี่ครับประเทศไทยสีส้มนะคุณเฟรมนะอาร์คิวเทน่าครับ
อืม
รอดมาได้เฟรมคุณผู้ชมเกือบเหมือนกันจังหวะรถแกไปติดอยู่หลังหินครับ
แหม ใช่ครับผม
โอ
หลัง้หินเนี่ยเป็นหินมีหอย
ใช่ใช่ใช่นั่นหัวหินนะ
ครับผมเฉียบมาตรงนี้มาอีกหนึ่งครับผมลักซี่
โอ้ โหหัวม้วนนะ ด้านล่างชมครับกระพาวเวอร์ขึ้นน็อกอยู่หนึ่งคุณเฟรมไม่โดนไปโดนตอนไหนครับ
ผมไม่เห็นเหมือนกันแล้วดู
แล้วขึ้นจอดมาอูเปอร์อูน่าด้านหน้าไปทีทีอาร์ครับผมด้านข้างเขาแล้วก็ไฟนอลอยู่ทางฝั่งตัวกิวี่เหมือนกัน
เอาละครับเหลือสองคน power แปดแปดแล้วสเปย์จะให้รถระเบิดแล้วกิววี่น็อกดาวน์ไปแบบนี้ไม่น่ารอดครับไอกับทีทีอยู่ไกลพอสมควรแล้วเก็บงานเลยครับสปาออฟเหลือสองคน power ทีทีโดนกดมายาวๆครับผมเลือดเหลือสามสิบ เอช พี แล้วกดยาวๆอีกหนึ่งครั้งครับผมซุปเปอร์อูน่า
โอ้โหเหลือแค่ไอที่เล่นได้ครับผมว่าตรงนี้ไอต้องหนีกับคุณเฟรมผู้ชมครับจังหวะขับมาจอดครับฝ่าด่านมาปัญหาคือเจอแอลลูปดักครับ โอ้โหวงค่อนข้างไกลกับพาวเวอร์คุณเฟรมผู้ชมฮะ
โอ้โห ใช่ผมทีมที่อยู่ด้านล่างอย่าง
เรา
เอ วัน เนี่ยไม่ขยับขึ้นมาแจมนะครับ
อ้าวแล้วมาฟิโอโซ่ครับไปน็อกยูไฮได้เหมือนกัน
โอ้เรียบร้อยเลยฮะ
โอ้โหแล้วนี่ครับไอช็อตโดนเอาฟังฝั่งตัวเซเว่นรอยิงออกอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วดูครับด้านล่างครับซีเคตมาเลยครับโนวาพาวเวอร์เหลืออย่างละหนึ่งคน
แล้วมีปัญหาตั้งแต่เกมแรกแบบนี้เอาลิสามคนแต่ว่าเหมือนฟูลิสไปต่อฮะ
อ๋อ ไอต้องนอนนิ่งฮะ ต้องครับฟุตบอลไม่เฉปุ้มครับผู้ชมมาแล้วดูตัดตรงนี้อยู่แล้วมีควันขึ้นมาหนามุมนี้ไอยังนอนไอเราฉกไอยาไอลุกไออุ้มแล้วเราก็ชนไหลไอออกซ้ายแล้วเปตามมา
ไอเออ
ไปหนึ่งครับผู้ชมครับได้คิวพาวเวอร์
โอ้โห หนึ่งคิวครับผมเหลือคนเดียวแล้ว blue zone ตอนนี้เริ่มบีบมาแล้วครับแอโร่วูฟได้ยินเสียงปืนหันมาสามกระบอกฮะยังไงไอซ์ขับรถต่อแล้วไปลายเดียวกับฟุตบอลลีขึ้นมาแอโร่วูฟกับฟุต
นะผู้ชมฮะ
เฮ้ยโรบินซินโดนเคาะมาตอนนี้เหลือสามสิบ เอช พี ต้อง rotate มาเล่นกับเพื่อนรุดครับผม
อู้แล้วเหมือนแกจะมีห้องน้ำเฟียงกันทางฝั่งตัวลูกกระวาซินหรือเปล่าแล้วดูโอ้โหไอไปโดนนางฝั่งของตัวซิซี่จับออกอันดับสิบห้าครับโอ้แล้วเคาะมาจากลาเส้นทางฝั่งตัวสโมกยิงออกไกลแล้วมุมนี้
โนวา
โนว่าจบสิบสองครับเหลือเหมือนกันมีหนึ่งแต้ม
มีหนึ่งแต้มใช่ครับผมไม่เดียวครับแล้วดูทิกซี่ขึ้นหลังมาเห็น ดี ทู อี ผมได้ยินเสียงรถแล้วครับ buggy ที่จอดอยู่ข้างล่างนะ
โอ้นี่บอกนี่ครับขี่รถถังแม่งเลย
ยังอยู่นอกวงครับ ดีทูอี โอ้แต่เข้ายังไงดีครับ ดี ทู อี ครับผมทิกซี่ดักอยู่แล้วแล้วในวงฮะสปาออฟโยโล่ตัวเองคนแรกเข้ามาก่อนกลางวงครับผม
อุลยูอีครับจังหวะนี้ครับหลอกเขาขึ้นรถถังแล้วตัดภาพมาเลยแล้วแล้วมุมนี้เซไม่ได้ล็อกถูกต้องครับเหมือนคิวฟีขึ้นทีเดียวคือฆ่าเลยนะไม่ขึ้นน็อกนะโอ้โหแล้วชาลีไปยิงแล้วเส้นออกเกมแล้วซุกซี่ครับไปยิงโซเคออกเกมเหมือนกันแล้วตัดมาจีไดกับบิสเบครับเลือดสโมกจากรถถังนี้ครับรถถังมันขึ้นไม่ได้พ่อหนุ่มแล้วเซ็กซี่ยังยิงมุมนี้อยู่ด้านขวา
เกม โอ้นาวีเกมเมื่อวานสคิมแมทก็ทำได้ดีแล้วทักซี่ออกจากเกม
แล้วจีใจเก็บซักซี่ออกเกม บี ดี อาร์ จบสิบเอ็ดกับอีกหนึ่งคิวว่าดีใจทำไมครับเนี่ย
โอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้
แล้วเบียร์
บี สิบเอ็ด ต้องปั๊มเลือดเข้าวงครับโดนนาวีดักไว้อยู่ผมตายวิ่งไปก่อนแล้วบีสิบเอ็ด
เราดูครับชาไปก่อน รถออกซ้ายออกขวา
ยังไงจีนายโดนโค้มาโดนไปครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้รุดเป็นศพของซินเฮอร์ครับผมออกจากเกมไปแล้วครับฟุตบอลลิสอีกหนึ่งเหลือโลซิน
ตอนนี้ครับดีใจครับนี่ครับยังนอนอยู่กับเบียร์นี้อยู่แล้วดูยังนอนต้องนอน อุ้ยแล้ว
เฮ้ย
มาติดแกไปโดนน็อกผู้ชมครับเลยตกหลังคามาแล้วโปเตโต้โดนเซล เกมเหมือนกันผู้ชมครับคิวิตัวเบลเลอร์โอ้แต่ไม่เห็นน็อกโอ้แล้วเก่งโซ่ปรฮาสกิยิงออกซีเกตจินจบอันดับแปดมีหนึ่งคิวผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมเฮ้ย โอ้โหหนึ่งคิว
โอ้แล้วตัดมาจีนายปั๊มอยู่หลังห้องน้ำแล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้มีใครเห็นไหมมีใครเห็นจีนายไหมไม่มีใครเห็นแล้วขึ้นสกอร์มา
เอ้า
จีนายโอ้โหโดนจับจนได้ครับ
โอ้โห ยิงทะลุกำแพงนะท่านผู้ชมครับ
โอ้เหลือเชื่อจงฮะ
โอ้แล้วพี่สิบเอ็ดยังเนียนอยู่มุมนี้ผมเหลือสองคนครับได้มาแล้วสี่คิวและอยู่ใน rank point ที่สวยครับอันดับที่หกแล้วอย่างน้อยครับ
โอ้
ลุ้นกันฮะท่านผู้ชม
แล้วปัญหาคือด้านข้างจะออกจากหมู่บ้านมาครับนะวิ่งทางด้านซ้ายดียองมาหลังด้านหน้ามีซิซี่บนหลังคาขวามือมีมาติก อู้เดี๋ยวไม่ใช่มาติกนะตรงนี้นะ
ยังไงฮะ ไม่ใช่คุณเล่นซ้ำเล่นซ้ำจากรอบเอ้า
เล่นซ้ำแล้วเหรอ ลืมลืมลืมเอ้า แล้วจั่วมาดีตรงนี้ขึ้นตะกอบมาเซ็กซี่ตรงนี้เซ็กซี่เรียบร้อยครับโอ้ยนี่ครับหนึ่งคิวจากดีทูอี
แล้วเป็นห้าคิวของ อาร์ คิว Athena ครับอีกทางด้านหนึ่งครับผมมีประเด็นเหมือนกันและ ดี ทู อี ยิงเสร็จ rotate ออกซ้ายเลยครับ
นี่ครับออกซ้ายนี่งงตรงนี้เอ้ยเพื่อนหายมาติกบอกเพื่อนหาย
โอ้ที่จริงอะทิกซี่เขารู้นะแต่เขาประมาทไปหน่อยแล้ว
ครับผม
ดี ทู อี นิ่งกว่าเลยครับเดินยาวๆแล้วครับ
ต้องฮะ อุลด้านในครับเมคูน็อกไปแล้วครับวงไปก่อนเอาละครับนาวีมีปัญหาเหมือนกันทูอีครับไม่มีดีแค่ปั๊มยาวชมครับตรงนี้ทูอี
โอ้โหอย่างน้อยเกมนี้ อาร์ คิว Athena เกินสิบเอ็ดคะแนนแล้วครับ
แต่ด้านหน้าโฟเอ็มนะผู้ชมครับโอ้ชมพูมาเลยผู้ชมนี้
Under Radar ไม่ปะทะใครเลยยิงแจมาได้ล้านคิวฮะ
ถูกต้องมาดูเป็นไง
โอ้โหมีเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับต้องให้จริงนะสี่คน แต่เขาต้องเคลื่อนที่เขาบ่มกันนะตรงนี้อย่าลืมนะโฟเอ็มมาดู
มูฟสวย
ดูอีครับ
นะครับ
ม่วงก็ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหต้นมะม่วงม่วงนี่ปลูกหน้าไหนครับ
ขาดไปแล้วเรียบร้อย หน้าบ้านครับผม
แม่
เออฮาซากิหัวม้วนนะเรา
โอ้โหก็ โอ้โหม้วนนะตรงนี้เรียบร้อยครับ ดี ทู อี โดนเก็บเกมโดยโอบอยไปครับผมหลังจากโดนน็อกไว้ครับ โอเอ็มครับผมส่งซินเฮอร์เข้ามาอยู่ขอบวงใกล้ๆก่อนเลยครับผมและมีตัวคอสไฟยิงข้างหลังครับผมโรซินนี่อยู่นานแล้ว
เราจังหวะอยู่เหมือนกันแล้วดูบีสิบเอ็ดคิวของโอบอยอาเยชนะจบอันดับห้ามีห้าคิวแล้วเคาะมาเมคูเคาะแต่เซริมเมคูเคาะเคาะอยู่แล้วดูเขาประจงตรงนี้ขาดอีกแค่ชุดเดียวผู้ชมฮะ ทีมจริงๆครับเหลือแค่ซักผ้ากับล้างจานนี้ก็สารสารเกมนี้
แม่โฟเอ็มเปิดหัวมาสมแล้วครับที่เป็นแชมป์ในรอบ league stage ครับ
โอ้โหเป็นไงที่ผมเดาไว้เลย
คุณทายเหรอ
บี ที อาร์ พูดทำไม
ผมเหลือเชื่อนะฮะ
นะนะ